สายยางราคาโรงงานมีที่ไหนต้องที่นี่เลยสายยางแสงทองจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่สายยางสี่หุนครับผมสิบเมตรราคาสองร้อยบาทนะครับยี่สิบเมตรราคาแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็ต่อมานะครับสายยางห้าหุนครับผมสิบเมตรราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทส่วนยี่สิบเมตรนะครับราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง มาดูไซส์ต่อไปกันครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาสายยางต่อกก๊อกสนามนะครับผมแนะนำนี่เลย ครับผมสายยางหกหุนครับผมสามารถต่อกก๊อกสนามได้เลยเริ่มต้นที่เมตรละสามสิบสองบาทเท่านั้นเองแล้วนี้นะครับผม สายยางสำหรับต่อปั๊มไดโว่ครับผมสายยางหนึ่งนิ้วครับราคาเริ่มต้นสิบเมตรอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สั่งสายยางครบหนึ่งร้อยเมตรนะครับเรามีส่วนลดให้พิเศษเลยนะครับหรือว่าร้านค้าไหนนะครับที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราเราก็มีราคาส่งให้นะครับ และตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะสิบเมตรยี่สิบเมตรแล้วก็ส่งให้ฟรีครับผมท่านไหนสนใจนะครับสามารถ inbox มาหาเราได้เลยนะครับขอบคุณครับ